หนึ่งสองสามสี่ test เสียง test เสียงหนึ่งสองสามสี่ test เสียง test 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 หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีครับ พบกับ KSL RidingSkill นะครับ วันนี้มาในช่วงของการแกะกล่องหมวกกันน็อกนะครับยี่ห้อ NHK นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเริ่มคุ้นหูคุ้นตากันไปบ้างแล้วสำหรับท่านที่ใช้รถจักรยานยนต์ในประเทศไทยนะครับ เป็นหมวกกันน็อกนำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ เวลาที่เราซื้อมานะครับ มันก็จะได้เป็นกล่องมาอย่างนี้เลยนะครับ แพ็คในกล่องมานะครับ จะมีรายละเอียดนะครับของตัวหมวกเองนะครับ ก็จะเป็น NHK รุ่น อาร์ วัน นะครับ แล้วก็จะเป็นลวดลายแบบนโปเลียนนะครับ ลายแบบนโปเลียนก็จะมีสองสีนะครับ ซึ่งใบที่อยู่ในนี้ก็จะระบุเป็น black gold นะครับ ซึ่งจะเป็นดำทองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับ เปิดขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บ ว้าว โอเค เดี๋ยวดูทีละอย่างนะครับ สิ่งที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ ออกมาก่อนเลย ก็คือ แน่นอน <laughs> มันคือกล่องของหมวกกันน็อก ด้านในก็จะต้องเป็นหมวกกันน็อกแน่นอนนะครับ เป็นถุงใส่นะครับ หมวกสีแดง ถุงใส่หมวกสีแดงนะครับ อ่า แล้วก็จะมี โอ้ ไม่ได้มีแค่หมวกอย่างเดียวนะครับ นี่เขาแถม ชิลกันแดดมาให้ด้วยหนึ่งชิ้น เป็นชิลประหลอดนะครับ เดาได้ว่าตัวที่ติดหมวกน่าจะเป็น ชิลใสมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหมวกกันน็อกกันนะครับ ก็เป็นถุงหมวกที่ นี่ใช้เป็นตัวล็อกนะครับ เป็นตัวล็อกแบบกดนะครับ อันนี้คุณเคยกันดีนะ สายเป็นสายแบบเหมือนสายพัดลมอ่ะใหญ่ๆเลยนะครับ สายถักดีเลยแหละ เอาละเปิดออกมา เห็นนะเปิดสุดๆเลยครับนะเปิดออกมากว้างๆนะครับ นี่ออกมาแล้ว อันนี้แพ็คมาจาก จากโรงงานนะครับ ก็จะมี ถุงโฟมห่อไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ กันกระแทกนะครับนั่นนี่ความพิถีพิถันในการแพ็คสินค้าเนาะ เอาละถอดถุงโฟมออกมานี่ครับออกมาแล้วครับ หน้าตาของเขานอกจากห่อถุงโฟมมาให้แล้วนะครับ นี่ที่ด้านหลังนะครับมันจะมีเหมือนเป็นสปอยเลอร์ตรงเนี้ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาก็มีเอาฟองน้ำกันกระแทกใส่มาให้ด้วยนะ ดูความพิถีพิถันในการแพ็คของ ทาง NHK นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็คือป้องกันส่วนฟินด้านหลังมาให้เนาะก่อนจะมาถึงหมวกนะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวถุงกันอีกนิดนึงนะครับ รายละเอียดผมเห็นแวบๆนะครับ ตรงนี้ก็คือที่ถุงผ้าเนี่ยครับ ก็จะมีลวดลายนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ของ NHK นะครับ ถุงผ้าสีแดงแล้วก็มีลวดลาย พิมพ์มาให้แบบนี้สวยๆเลยนะครับ NHK Napoleon อาร์ วัน นะครับ ซึ่งชื่อ อาร์ วัน เนี่ยมันก็จะอยู่ตรง ด้านบนโลโก้อีกทีหนึ่งนะครับ มีซับไว้ว่าเป็น number one protection ซะด้วยนะ <laughs> จะมี สอง สีนะครับในการวางจำหน่ายคือสีขาวแดงกับสีดำทองนะครับ ในส่วนตัวแล้วที่ผมเลือกดำทองมาก็เพราะว่าตัวสีทองนะครับมันจะ เป็นสีออกแนว metallic มันจะมีเม็ดสีที่แบบว่าวิงวิงวิบวับนิดนึงนะครับ Dual Visor System Plus ด้วยนะ Plus นี่แสดงว่าไม่ใช่เวอร์ชันแรกแน่ๆนะครับ อืมมัน Dual แสดงว่ามี visor ก็คือตัว ที่เราเรียกว่า shield บังลมเนี่ยสองชั้นแน่นอน ชั้นแรกนะครับ อย่างที่คาดเอาไว้ไม่ผิดนะ ตัวที่แถมมากับหมวกเนี่ยก็คือเป็น เลนส์แบบใสนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับอ่า scratch resistant นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนได้ เป็น sun visor นะครับ แล้วก็ป้องกัน ยู วี ได้นะ ถึงมันจะใสอย่างนี้แต่ป้องกัน ยู วี ได้นะ แล้วก็ป้องกันแรงกระแทกนะครับ ก็คือมีความยืดหยุ่นนะครับ ไม่แตกหักง่ายนะครับ สติกเกอร์บรรยายสรรพคุณนะครับ เวลาที่จะใช้ก็ดึงออกซะนะครับ แล้วเขาบอกว่าเป็นระบบ ดี วี เอส ก็คือต้องมี ตัว visor หรือตัว shield หน้าเนี่ยสองชั้นแน่นอนนะครับเปิดชั้นแรกออกมา แล้วก็ชั้นที่สองนะเราน่าจะทราบตำแหน่งกันอยู่แล้วว่ามันเปิดใช้จากด้านซ้ายทิศทางตามการเคลื่อนที่ ถ้าเราต้องการให้มันลงต่ำนะครับเราก็กดลงนะครับ ถ้าเราต้องการเก็บขึ้นไปนะครับเราก็เลื่อนขึ้นเท่านี้เองครับ มาดูเรื่องของการระบายอากาศนะครับ ก็จะมีช่องลมนะครับ ทางเข้าของช่องลมเนี่ยอยู่เหนือคิ้วนะครับ เปิดปิดแบบ manual เลยครับ คือสไลด์ครับ สไลด์ถอยหลังนะครับนี่ครับ ก็จะมีช่องลมเข้านะครับตรงนี้นะครับ ส่วนช่องลมออกนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับจะอยู่ด้านหลังซึ่งจะเห็นเป็น นี่ลองล่องหลักตาข่ายเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดนึงนะครับ ก็จะอยู่ตรงด้านบนเลยเหนือศีรษะเลยนะครับ ก็ใช้วิธีการเปิดปิดด้วยการเลื่อนเหมือนกันนะครับ ถ้าดันมาข้างหน้านี่คือปิดนะครับ แล้วก็ถ้าผลักถอยหลังไปนะก็คือเปิดนะครับ เปิดให้รูอากาศเข้าแล้วก็ออกด้านหลังนะครับ ถ้าลมเข้าไม่ออกเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับ ลมเข้าได้ต้องออกได้นะครับ มาดูสายรัดคางกันนะครับ สำหรับ เอ็น เอช เค Napoleon นะครับ อาร์ วัน นี่ โอ้โหเซอร์ไพรส์มากอะดูครับ ให้สายแบบ ดี ดี Ring อะ นี่มันคือการล็อก safety ระดับสนามแข่งเลยนะ เป็นหมวกกันน็อกที่เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ว่า ตัวระบบล็อกระบบ safety เนี่ย คือให้แบบ Double D Ring มา คือมันปลอดภัยที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วในเทคโนโลยีสำหรับการล็อกสายรัดคางณปัจจุบันนะครับ ในเมื่อเขามีตัว visor สำรองมาให้ที่เป็นปลอดนะครับ มันก็จะต้องถอดเปลี่ยนได้ใช่ไหมและควรจะเปลี่ยนได้ง่ายด้วยตัวเองนะครับ เอ็น เอช เค นะครับ สามารถที่จะถอดได้ง่ายโดยการเปิด visor ขึ้นสุดนะครับ จากนั้นก็ถอดด้วยการอ่าอีกทีหนึ่งครับ ดันถอยหลังปุ๊บนี่หลุดแล้วนะครับ แล้วก็เวลาที่จะใส่เข้าไปนะครับ จัดให้ตรงรูนะครับ กดลงไป ให้ดังแป๊กแบบนี้นะครับก็ล็อกได้ละเรียบร้อยนะครับถอดเปลี่ยนชิวได้ด้วยตัวเองง่ายมากครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ วัสดุด้านในนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเห็นเป็นลายตะข่ายเนาะ นี่อันนี้คือเรื่องของการระบายความชื้นระบายกลิ่นอับนะครับผ้าด้านในนี่โอ้โหเอามือลูบดูนี่มันมันมันนุ่มมันเนียนมือดีนะอันนี้เรามาดูกันว่าฟองน้ำด้านในนะครับจะมีการถอด service อะไรได้อย่างไรบ้างนะครับขอเริ่มจากชิ้นแก้มเลยแล้วกันนะนะด้านนี้ก็ปึ๊บโอ้ น่ะ ไม่ถอดง่ายนะ นี่ครับใช้เป็นแบบ หมุดล็อกธรรมดานะครับกดเป๊กลงไป ชิ้นแก้มถอดได้นะครับถอดซักได้นะ ถอดทำความสะอาดได้สำหรับชิ้นแก้มนะครับ ต่อมาก็น่าจะเป็นชิ้นที่ บนศีรษะเรานะครับถอดด้านหน้า ปึ๊บอ๋อเอ๊ะก็ถอดไม่ยากนะ ถอดได้ง่ายมากเลย นี่ครับมันเป็นสลักเสียบเอาไว้นะเราดึงดึงกดถ้าถ้าจับแบบนี้ก็คือกดลงด้านล่างหลุดแล้ว นะครับส่วนด้านหลังด้านหลังนี่ก็อ๋อเป็นตัวสอดนะครับ เป็นแผ่นสอดธรรมดานะครับแค่นี้เอง นะครับออกมาแล้วนะก็จะเป็นในส่วนของ ผ้ารองด้านในนะครับซึ่ง รองไว้รอบศีรษะเลยนะครับเหมือนเป็นซับในอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับเราดูขนาดได้จากตรงท้ายทอยที่ผมถืออยู่นี่ก็คือ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด เซนติเมตรวัดรอบศีรษะเหนือคิ้วนะครับซึ่งก็จะมีระบุน้ำหนักมาด้วยนะครับน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับสวมใส่สบายและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของหมวกกันน็อก NHK รุ่น อาร์ วัน นะครับลายนโปเลียนนะครับที่ทาง KSL RidingSkill นะครับนำมาแกะกล่องเอามาบอกกันนะครับสำหรับคนที่ต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ในชีวิตประจำวันมันคือสิ่งจำเป็นที่ขาดเสียไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะซื้อหาได้นะครับตามร้านจำหน่ายหมวกกันน็อกชั้นนำทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้นะครับ KSL RidingSkill นะครับนำสาระดีๆเพื่อคนขับขี่มอเตอร์ไซค์มาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดติดตามเอาไว้หรือว่าจะสั่นกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจและการรับชมสวัสดีครับ